ดีโอ สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับ ทุกท่านมื้อนี้นะครับมาเยี่ยม มาเยี่ยมบ้านเด็กน้อยบ้านบ้านบ้านสำโรงเลยเนาะ
ค่ะ
โอ้รถแมคโครมันรถแมคโครเนี่ยนะครับ <laughs> อันนี้นะครับ อยู่บ้านผู้ปกครองมาอยู่บ้านนะครับผู้ปกครองมาอยู่บ้าน ก็เลยออกมาหน้านะครับ ออกมาหน้าเบิ่งเส้นทาง เส้นทาง ฝนตกใหม่ๆกันเละจังหน่อย อันนี้อยู่บ้านสำโรงนะครับห้วยมันสิบ่ออกทางบ้านหัวหน้าแล้วทีนี้
บ่เดะค่ะ อันนี้ ถ้าเลี้ยวนี่เด้ค่ะ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปบ้านโคกรามค่ะ เลี้ยวลงขวาก็สิไปทางซอยบ้าน
โอ้แล้วก็เลิกกลับบ้านเขาเลย
สำโรง ค่ะ
ให้เถียงนาอยู่ใส่เถียงนา
นั่นเด้ค่ะ ร้านค้า
โอ เถียงนารัดค้า อันนี้ แสดงว่าเขาตรงออกไปเลยอะไรเนี่ยเนาะ
ค่ะ ตรง
<coughs>
ขับตรงยาวก็ไปออกบ้านสวนกล้วยค่ะ
โอ้แต่วันเลี้ยวครับห้วยสงไก่มันมันไกล
แล้วเราต้องไปเยี่ยมบ้านน็อตอีกบ่แม่นติค่ะ
อยู่บ้านไหน
บ้านในบ้านนี่ล่ะค่ะในหมู่บ้านนี่
เออแม่นเขายังเสียออกมาครับ อันนี้อ๋ออันนี้เสียนไปบ้านโคกรามเลยเนาะ
ค่ะ
โอ้แล้วแล้วผู้บ่ลงทางแล้ว อยู่บ้านนะครับบ่มีคนก็เลยมา บ่มีผู้ปกครองบ่อยู่บ้านบ่อยู่นะ เพิ่นมาเฮ็ดธุรกิจอยู่นะ อืม นี่ก็ฮ้อนแล้วนะครับ ต้องฟ้าวไปสอนครับ สองนะครับ นี่ นะครับ นี่เนาะ
ค่ะ กดหยุด